เวทีเลยนะฮะ ดาวรุ่งยอดเยี่ยมเก่งมาก ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับอาม่าครับ เชิญเลยฮะ ขอบพระคุณมากๆครับ คุณยายแต๋วครับทุกคนขอเสียงปรบมือด้วยครับ โฟร์ทครับเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับกับรางวัลนี้
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับก่อนอื่นผมรู้สึก ดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับที่ ได้มายืนบนเวทีเดียวกับพี่ๆที่มีความสามารถทุกคนเลยครับพี่ๆศิลปินทุกคนครับ ก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนี่แหละครับ คมชัดลึกอวอร์ดนะครับที่มอบรางวัลนักแสดงดาวรุ่งแห่งปีนะครับผมก็ รู้สึก ตื่นเต้นมากเลยที่ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมายืนอยู่ตรงนี้เลยครับผม พี่แบมผมตื่นเต้นมากเลย
ไม่เป็นไร มีคนฝากถามมาว่าที่บ้านมีแก้วกี่ใบ
ทำไมครับ
จะเทใจให้หมดเลยนะ
ครับก็ขอบคุณ GMMTV ครับที่ให้โอกาส เด็กคนนี้ได้ทำหลายๆอย่างครับไม่ใช่แค่ซีรีส์เรื่องจันทร์มันไก่ครับได้ร้องเพลงได้มีเพลงของตัวเองได้มีคอนเสิร์ตของตัวเองครับขอบคุณมากครับแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยครับที่เป็นกำลังใจให้ผมเสมอมาครับรางวัลนี้ก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งที่ทำให้ผมอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับ
เก่งมากครับยินดีด้วยครับกับโฟร์ทครับกับสาขาดาวรุ่งยอดเยี่ยม